Go.
สำหรับการเตรียมร่างกายก่อนเข้ารับการฝึกเพื่อพัฒนากำลังของกล้ามเนื้อก็คือการอบอุ่นร่างกาย ในการอบอุ่นร่างกายเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้ร่างกายก่อนเข้ารับการฝึกเพื่อพัฒนากำลังให้กับกล้ามเนื้อทั้งในรูปแบบของการฝึกพัฒนากำลังความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโดยการใช้การฝึกด้วยแรงต้านจากอุปกรณ์เวทเทรนนิ่ง และการฝึกเพื่อพัฒนาความแข็งแรงแบบซ้อนกับโดยการใช้การฝึกรูปแบบ plyometric นั้น ทั้งสองรูปแบบการฝึก กล้ามเนื้อจะต้องหดตัวออกแรงเต็มที่ตลอดการฝึก การเตรียมร่างกายด้วยการวอร์มอัพจึงจะต้องได้รับการจัดลำดับขั้นตอนอย่างละเอียด เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายมีการปรับเปลี่ยน การเคลื่อนไหวในข้อต่อต่างๆและกล้ามเนื้อทั่วร่างกายให้เริ่มมีการเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่โดยการออกแรงเริ่มต้นจากการเดินแล้ววิ่งจ็อกกิ้ง ให้ร่างกายปรับสภาพอุณหภูมิร่างกายให้สูงขึ้นในขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาอยู่ในช่วงเวลาประมาณ หกถึงสิบ นาทีถึงจะเพียงพอแล้วต่อจากนั้นค่อยมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบมีการเคลื่อนที่หรือที่เรารู้จักกันที่เรียกว่า Dynamic Stretching เพื่อต้องการให้ข้อต่อและกล้ามเนื้อออกแรงมากขึ้นเป็นลำดับ โดยการยืดเหยียดแบบ Dynamic Stretching นี้ใช้เวลาอยู่ประมาณ สี่ถึงหก นาที ต่อจากนั้นมีการเริ่มเพิ่มเติมท่าบริหารชนิดที่มีการเคลื่อนไหวเข้าไปเกี่ยวข้องโดยมีการปรับเปลี่ยนท่าทางการวิ่งสู่การกระโดดเพื่อเพิ่มแรงกดลงที่ข้อเข่าข้อเท้าให้รับแรงกระแทกให้มากยิ่งขึ้น เพื่อเตรียมให้ร่างกายทุกส่วนมีความพร้อมก่อนที่จะมีการออกแรงให้มากขึ้นเพื่อรองรับกับการฝึกทั้งสองรูปแบบจึงจะทำให้ร่างกายสามารถรับกับการฝึกที่มีแรงต้านและการออกแรงสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยในขณะฝึก